ไม่ต้องเอาออกนอก อูมามิ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่บรรดาราคามีราคามาโยกครับ ราคา 50 ยก 56 ยก 52 ยก ราคาเบอร์ปัจจุบัน 59 มาแค่ ที่ถูกแค่ បាន 60 គេមកខែកន្លះនឹងបាន 60 បាន បាទចូលផងទីផងបានទៅនោះតែមកមើលសម័យសម័យมาดูสมัยใหม่ แต่พิธีกรที่ประกาศ ยกดิจิตอล ในการรับการ จำเป็น แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงการรับยุคดิจิตอล ยุคโซเชียล ยุค นวัตกรรมสมัยใหม่ ที่โคตรแล้วแต่ยุ่งแต่คุณยืมแล้วแต่ คือเราพูดเราแก้วก็น้องลงไป มีพวกองค์ไทยเองนะเคยเองก็ได้แล้ว เดิน ยุคนี้ยุคเรียนรู้ จึงมันเกิดขึ้นค่ะ យើងនៅមានโทรศัพท์ មានโทรศัพท์ហើយយើងមិនគិតថានឹងโทรศัพท์នោះស្ដាប់វិទ្យុក៏បាន ถ่ายรูปក៏បានของเราเรียกร้อง នេះចាប់
ผัดเผ็ดจระเข้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสันน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวให้คนชิมว่าเป็นยังไงรสชาติ เดี๋ยวให้ตาชิมก่อนนะคะ ผ่านหรือเปล่าเนื้อจระเข้ผัดเผ็ดเนื้อจระเข้ เป็นยังไงตาเขาท่าไหม
แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บตาบอกแซ่บแซ่บโอ้ผ่านแล้วพี่อาร์มว่าไงพี่อาร์ม
ไม่รู้ครับพี่อาร์ม
เป่าก่อนพี่อาร์มเป่าก่อนครับ
ร่วมมือมากเลย ความร่วมมือ มีคนให้ความร่วมมือ
อือหือ ไอโย โอเค คนกินบอกว่าผ่านแล้วนะคะ ครั้งแรกในชีวิต ผัดเผ็ดเนื้อจระเข้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อย
โอ้อร่อย โอ้ผ่านผ่านสามผ่านแล้วค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ